ป้าเธอพี่น้องเปิดผ้ามาเป็นนางเอกมาพี่น้องมาแบบเซอร์ไพรส์ สวัสดีค่ะหนูคำ
สบายดี ใจมันอยู่กับแม่กับโต
เป็นยังเอ้ย
ซึมซึมนะ เป็นซึมซึมเศร้าๆเลย
เป็นยังกันเลย คือนอดไอซี
บ่ได้คิดฮอด
อ่าเฮาว่าคือนอดไอซี ว่า
ฮะ
เฮาว่าคือนอดไอซี
บ่ได้คิดฮอดนะ เรามีผู้สาวแล้วเราส่งรูปมาให้เบิ่ง
อ่าล่าสุด
ผู้สาวเราบักงามๆนะ
ว่าซั่น
อืม
เสียใจอยู่
สิเสียใจยังเนาะบ่ได้มีใจให้เขาเป็นยังต้องเสียใจ
เอ้ ยเธอ
เฉยๆบ่รู้บ่รู้สึก
เอ๊ะ บ่รู้สึกหยังเลย
บ่
คันบ่รู้สึกหยังเลยไปงานขับปุ้นไป ไปหาถ้วยเอาบ่วง ไปไว้
เขาจะต้องไปอ่อน ลองเพลงไว้ระวัง แล้วฟัง ล่าสุดก็พัสภาบอกหมอนะ ความลับความลับ
ไปไป
จักเมื่ออะไรออกคอนออกลน
โอ้ย มันใส่กินบ่กระปุ้น มาโน่นี่ พอทุกไปตอนไหน
เอามาเต็มเลยค่ะน้ำมันสี่พัน ล่าสุด
ล่าสุดบ่มีพอกีบ
โอ้ยมือนะกัน
ไปไป
มันออกคอนออกล้นนะไม่ใช่ไหมออกคอนออกล้นนะเว้ย เวลานี้ เวลานี้เวลาคุยได้จะหน่อยเมื่อเวลาสิบเดโทรคุยกับเขาโอ้ยจับเลยนะ มันก็เลยออกคอนออกล้น
หากระปุ้นสู่นางเอกกินกันไปเนาะ
แต่ห่วงใต้ไล่กับพ่อไปหลบค
มา พี่นางพี่ กูสาดนะ กูสาดกูก่อน มันสิเปื้อน
เวลาเวลาคุย
ให้นาซ่าน ไก่จอพี่น้อง ลุงไปซื้อมาให้หนึ่งสู่เด็กๆกิน
ให้ผู้สาย
ตัวแล้ว อุ้ย มันกอกใส่หัวคะแนนนี่นะ
ยังกับพี่จะตีผมโอ้ย
หาไว้
อย่าได้อย่าตีเขานะ
ก็แต่งตัวงามเธอหมดนี่ นี่ปูทั้งทั้ง
ไปมาแต่กินเบียร์กับผู้บ่าวธรรมดาตัว
มาได้กินเบียร์กับผู้บ่าว มาแบบซื้อไผ่ฮะบริณาดเลย อืม ไม่ได้นัดนะพี่น้องเอ้ย นัดนะนัดวันนี้ ผ่านมามือนี้
บังเอิญว่าฉันฉันเมาเบียร์ฉันก็เลยปึงออกปวง
นะ อ๋อ นับขึ้น เออ
ฉันเมาเบียร์
เอาไปลูกอัน มาซ่าน่ะกินไข่จอนน่ะ มันจะเอากระปุ่นไว้นะซ่านะ หึ มังกรน้อยเด้อนอนอยู่มุกอ่ะเด้อแมงวันตอมแม่มอกลางมุกให้ยุงกินยันยุงกิน
วันนี้
ยังก็เฮ้ย
บ่มีเหล้า กาน้องลำยองก็เลยว่า
เอาจับจับเฮ้ยคุณหญิง หึ
ไปเลย จับหนึ่ง
จับหนึ่ง
โอเค
จับเครื่อง
มันแข็งนอก
เบื่อนางเอกนี่เด้ให้จัน ผู้จัดการบริการ
หน่อยก็
ร้อยใช้อย่างเหยื่อมึงร้อย
อยู่นอกต้น
อันอยู่ในตู้ก็มีได้ถั่วงอกกับอ่า
นั่นลูก
กะปิ
เอาซองจับเนาะมันบริใหญ่ นี่ มันกินบุคคลละระวัง
มาซ่ามันก็ถอดเกิบแน่ ฮะ ถอดเกิบออก
ตัวเกินนั่งนี่นี่มานั่งนี่จะดำ
อีได้ อีไงด้วย กินเสียงน้ำหมูมัน
เพิ่นบ่เคยมีเกิบเพิ่นก็เลยใส่
ไปไปยืนทางนี้เลยไปยืนทางนี้
บุญบ้านพี่น้อง บุญบ้านมันก็เลย
ในใส่สะผู้กำกับเฮาน่ะ
ไปถามหาผัวเขากูบ้าน
ผู้กำกับ
คือตั้งสูงจนกระโดดตั้งไกลๆมันสุดกระปุ่นวาบวาบ
ถามหาผู้กำกับแล้วเนาะ
อัน
บุญบ้านก็เลยจะหากระปุ่นสุกินก่อน
ไปอุ่นไม่เอา
เอาบ่ถั่วงอกเลย
บ่
เอายังกระหลำเนาะ
กระโปรงที่มือก็มี โอ้ย การนั้นนะไม่สวยเขาทั้งหลังหนะ ไปอุ่นก่อน
กระปุ่นเนี่ย
อืม มองไป มันจะคุยกันเอาอะ มันไปดูอะไร
พี่น้องละป้องไป นี่เห็นอยู่บ่ เฮ้ย เดินไปค่ะ เซิร์นพะยะค่ะ มาแบบเซอร์ไพรส์เหรอวะ
งัดงัดแสบยุนะจ๊ะจะโลกก็ใส่
หนูบ่มาเดี๋ยวไปขุดกบ
โอ้ ลูกกบใส่
เที่ยวขางท้ายแหละ
มันไปคุยกับใคร
คุณกระหมู
อืม มันกินเนาะกินแล้ว มาแบบเซอร์ไพรส์มาแต่ไส้เกาะ ฮะ
รับเงินเดือนเหรอ
มาแต่เงินเจซุย พรุ่งนี้พูดเงินเดือน
เหรอ
แฟนฉันบอกว่า ให้ ถ้าถ้าเขาไม่โกหก
นั่งนี่นั่งนี่
ให้ร้องเพลงร้องเพลงบ่ถือ
ไอซีนะ ล่าสุดไอซีบอกว่ามีผู้สาวแล้ว นางคำก็เลยอกหัก
ไปโอ้ค่ะ
ล่าสุดนางคำอกหักบ่าวไทบ้านบอกว่ามีผู้สาวแล้วบ่าวบอกเลย
เป็นสมมุติผู้สาวมาลองใจเขาซื่อๆพุ่นนะแท้จริงแต่อายหักน้องสาวหักสุดหัวใจ แต่อายแต่น้องมันมีเขา มีเขากับโบเป็นหยังเขาอะ เขาไม่ได้มาอยู่น้ำหนองแหละคนที่จะมาอยู่น้ำหนองคือ
คือไอซี
คือไอซี หวาย เพิ่นว่าเพิ่นส่งคลิปเสียงมาหาเฮานะ เนี่ยข่อยสิลงมาอยู่นำครับหัวหน้าเพิ่นว่าเพิ่นส่งคลิปเสียงมาหาเฮา
รอยออก
เออเพิ่นบอกในคลิปเพิ่นส่งคลิปเสียงมาหัวหน้าครับเมียผมจะมานึ่งข้าวทำกับข้าวให้ผมครับ
เอออันว่ามึงบอกเขาแก่
เออ
ความหมายว่าจะเอามึงมาอยู่น้ำ
เออเออ
เออ
เพิ่นนะสักคำสิลงมาอยู่น้ำสักคำสิลงมาเพิ่นนะเมียผมจะลงมาครับหัวหน้าเพิ่นนะเมียตอนไหน ครับว่า เมียตอนไหน
เป็นสาวเป็นเซกทำไมกินคำใหญ่จัง สดพักใส่น้ำ
เป็นจำเป็นเสร็จทำงาน
แกงแล้วทำไมล่ะ
พักแวนฉันอยากได้สิไปเก็บหาไม้ เอาไว้เนี่ยนอนๆนะ
กินผักลำไรนะ
เออพักน้ำลายกับเบี้ยมันก็มีแต่เขาถ่ายจะเบิ่งเมื่อวาน
สบายดีน้องคำมันมานี่
สบายดีบอส
โอ้ย
บอสใหญ่ มาได้แล้วน้องบอสใหญ่เนาะ
คำมึงจะเอาอยู่อัน
เรียบร้อยแล้วจ้า
เป็ดไปเลี้ยงมึงจะเอาอยู่
เสิร์ฟนะจ๊ะ
เอ้า
เอากูอยากว่ามึงมาจากได้ขนาวเราไปจับเอาใหายคำนี่แหละ
ขอบคุณลวงหน้าจ้าขอบคุณอะไรเลยจ้า
พอแล้วพอ
ของคุณบอดใหญ่
สามโต
ของคุณบอดใหญ่
ตัวแม่นะบ่
อืม
เอาไปแล้วก็ ให้มันเอาแม่มัน
เอาไปเลี้ยงได้ผมแบบซื้อให้มึงก็ไปกินได้
ยินบ่ ฟังเขาสิว่า
มึงตายได้ค่ะ
เมื่อนะเฮาสิมีแต่ว่าเฮาบ่มักเขาไอ้บอยสิว่าให้เจ้าพังบัดนี้ส่งรูปผู้สาวมาให้เบิ่งแล้วเฮาไหโตโน่ถามว่าแม่เจ้าเป็นหยังไสว่าเจ้าบ่มักบ่าวไทบ้าน
เออแม่นประมาณ
เจ้าเป็นหยังคือเสียน้ำตาแม่วะ
โอ้ย
กูเสียซื่อๆตัวเองกูบ่ได้มักตัวเองว่ะ
เบื่อมีค่ะ กินสบายดีอะไรเธอ
ไอ้มื้อนั้นลูก
มันก็บอกว่ามึงเป็นบ้าแล้วคำ
ไอ้มื้อนั้นลูกเห็น
แม่บอกต้ามันจะมากินกับแสสุโทตามเนาะเบิง
บอกเป็นเป็นระบัง มีส่วนแล้วคำอยาก
มันว่า
บ่อย
ฮะ
พังง่ายบอกนะเอาเมื่อบ่อยเอาเมื่อกินเอาเมื่อเลี้ยง
เออเอามาเลี้ยง
มือใหม่แล้วมือนี้บ่ได้จับได้
เข้าใจ นี่แหละอย่ามาเอา
มื้อนี้วันศิล
จับเอาไปเลี้ยงรถ
มันจะเป็นยังไป
เป็นผู้สร้างเอาไปเลี้ยง มันจะเอาไปเห็ดอย่าง
เมื่อละก็ ถ้ามันมีตัวผู้นำเยอะมันก็ซ้ำมันก็ได้ไข่
เขามีเป็ดผูเขาก็มี
แค่นั้นนะมันก็มาบ่
แล้วแล้ว
เนี่ย
เป็ดเสีย
ตัวลูกมันจะมันมีตัวผู้นำอยู่จับ
เอาซับเป็นต่อไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ เอาเมื่อมันซ้อมกันแล้วก็ให้มันไข่
เย้
ไม่รู้
มานะ
ถ้ามันก้าวหาเลี้ยงไว้เขาก็ขายลูกมันก็จะบอก
เดี๋ยวเอาปลาสุกแล้ว
มาอันนี้นะหนู เอามาร์คเฟสแน่
กินเบิร์ดเดอร์สองจับ
ปลาสุกแล้ว
คักได้เสร็จกับปุ่นเลย
อีน้อยมึงสิเมื่อตัวนี้บ่
เป็นยังเขา เป็นลูกเขา
ตาอยากกิน
มีผ้าเมื่อได้หน่อยกินเป็ดก่อน แม่โทรหามาก๊อตนะแม่
เอ้ยเรากินนะนางนี้นี่นางนี้นี่นะมึงก็กล้าเสือกนะ นางนี้บัดใจส่งนะลูกขายาว ใครยุ่มันใส่เกงใน
พี่น้องปองป้ายมันนี่บุญบ้านน้ำมงพี่น้อง
มันบ่ใส่เกงขายาวมันใส่แล้วมันหายหาว่าออกไปไปบ้านน้องแต่ ให้แม่แต่งโตให้แต่เช้าลิปสติกก็จากทา
นางนี้นี่เอาลูกนางนี้นี่มันถือจิ
ป้า แคนเอามามาร์คเป็ดอยู่เร็วๆถ่ายคลิปนี่
นางนี้ นางนี้นี่นางงามๆปีสิออกนะ
อันนี้เลยครับ
เออนางนั่นแหละเออ
เผ็ดกับเผ็ดโอ้ย
ปลาอาลาดด้วยครับ หรือว่ารอ
ตีเห็ดเฮ้ยส่วนพักใส่น้ำแน่
เผ็ดเผ็ดจ้ะ
แซ่บบ่
ก็เรียกว่าไปเกาหลี
ฮัลโหล
<laughs> ไว้ว่าแต่เจ้า
อุ้ยมาทอดสิกินก็ให้โทษตามเนาะจะเป็นดี เคยมากับสิมา
ทำใช่ไปตัวไหน
โอ้ย จะแม่นซาดเด้
เอาเห็นเจ้าอยู่ในไหน
ไปเฮิงลูก
ฮอดซะเลยเด้นี่นั่น
มันเกิดบงไปนะ หานาที
ขัวใส่ขัวหัวขยองนะ หรือขัววนคูณ
ไปหาที่กะมาละไป
อืม
ไปหลินน้ำมัน
ขัวใส่
เอาไว้ให้พายแม่หน่อยไปหลินน้ำก็เลยพาไป
วันนี้กินลูกศิษย์บ่
เอาขนมให้ทง
โดพี่น้อง
อืม เอากระจอยมากินมากันก็บ่ป่วยอยู่
อีน้อยมาเอาเต้าออกไปน้อย
ไปฝาก เอาไปฝากโน่ในเด้อจากอันสองอัน
อีแม่ อย่านะอย่าฆ่าแต่นักผมอันปลอมอยู่เด้อแม่เด้อ
เดี๋ยวสิห่อไปฝากโตโน่จากสองอัน
มาแม่
แบบเขาแบบบ่มีของอยู่ของกินกินมันกินกับข้าวก็ได้นะ อีกหน่อย
ไม่ใช่ปลานะเฮ้ย
เพิ่นว่า อย่าขึ้นได้ลูกที่สี่นะตกลงมานี่
บอกตามตรงว่ะไม่ได้อยากนะตอนนี้
อ้ายสิ เสียใจได้อ
อิ่ม
<laughs> เออตกลงมาตกลงสี่ตายนี่อ้ายสิ
บอกตามตรงว่าสิใส่อัน
หมายคันหมาได้อเพิ่น
ขี้มูกอยู่ในหม้อบัวนี่
บ่ขึ้นดอกเหรอวะ
ย่างไปกำลัง
ล่าสุดพี่น้อง
บ่ขึ้นดอกก็กี่สี่นะเต้
สอดออก
ล่าสุดว่ามีผู้สาวเลยอ่ะมันล่าสุดเพราะว่า
ยวะ
บอกสาวแก่ว่าจะเอาสาวคำลงไปอยู่นำหมดกัน
เพิ่นนะ หัวหน้าครับเพิ่นนะเมียผมจะลงมาเพิ่นหน่อย
ว้ายอีขาม มึงจะมาเลิศเลิศเพอร์เฟกต์ขาม
เอาว่ะ เอาว่ะคอยไม่ได้แม่นเมียจะได้เขาเอาเว้าดีๆ วันนี้เพิ่นก็ร้องเพลงให้เราฟัง ตรงนั้นคือนาทีตรงนี้คือหัวใจเด้อเนาะเพิ่นว่า
ถาม ถาม
ฟัง
ถามมึงหายน้ำบ่าวไทยบ้านจะเถื่อแหละ
ถ้าได้ให้ ถ้าก็ให้สองเถื่อให้ให้เธอที่หนึ่งกะให้ไอออนเห็นให้เธอที่สองลูกชายเห็น
ระดับมึงเอ้ย
ลูกชายว่าจะเป็นยังแม่อ้าวบ่แม่นเสียกูว่าเขาสิไปตัดให้ลูกชายว่ะ
โอ๊ย
นี่บ่ โตโน่ว่าอ้าวบ่แม่นเสียกูว่าไปผูกอยู่ในกกโพนะแม่เอ้ยว่าซั่น
แซ่บบ่ ยกโป๊ะกันแซ่บ ยกโป๊ะไว้
ทงยางเหรอนุ
อืมห่วยเฮ้ยยำเนี่ยตีเฮ้ยจะนำมาฆ่าคอ
แม่ ได้ยินอยู่ลูกเอ้ย
ยำยำ ยำ
บ่ได้พวงนั่งอยู่นั่นลูกมาเดียวดิ
เอ้ยหยุดหยุดอย่าพาเขาเข่ายำต้นนาก่อน ยำต้นนาก่อน
เฮ้ยโอ้ยเกี่ยวกันเนาะ
ไปเอาหายเสือ
เสือแม่น้องเทนเสือน้องหน้ามาได้
อืมอืม
แม่ลูกมา
มันพ่อมัน
เสือ
แน่
เสือยีนกับตัวหนึ่งมาเป็นตัวยังๆอยู่เลย
นี่แหละมาคนมาคน แป้งนัวมึงนี่นะอีกด้วย ใส่มือเดียวพอแล้ว อย่างเดียว
น้องมินเด้
ยำเด้อ
ไม่อยากแป้งนัวเด้
บานมา
มาเอาเตาออกไปยายสอน
พอยังเมื่อเอาอยู่ พอไปอัน เมื่อเกลือหมูเลยจะมาเลย
ไปทางข้างกูเด้อปู
เมื่อนี้วันชิ้นเนี่ยเนาะ ปิดวันชิ้นซะก่อนนะเป็นลงออกมา
ทางข้างด้วยเนาะ
เดี๋ยวบอกมีเท่าเลยเนาะ
แมนทั้งคุณ
เช้าบ่เป็นตะกิน นี่อยู่น้องบัวเขาบอกเขามา
พูดนะลูก
มีพาไป
มันโพดมันโพดนี่รอได้ กินให้โทษตาม แต่มันซ่า
ตักยัง กิน
มาสิลูกนี่แม่
แล้วแหละ
เอาต่อไปมาทางหาเต่านักตะวิกนั่น
เออเออนะ
ตั้งสู่อีกคำเด้กิน เมื่อกี้แล้ว
เครื่องย่างทำงานแม่
งานมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย ย่างปีกเป็ด หนึ่งอันอันหนึ่งอันนี้นะสองทงบักใหญ่
เอาไป
ย่างเป็ด
เอาบักนู่
ย่างตีน ยำรวมทะเล
กระบองก็ห่อนะดังค่ะค่ะ
เห็นแต่งระว่างเด้อ
เอาธงนะไปตักน้ำกระปุ่นห่อเขานะ
ข้าวปุ้น ปลานึ่งมะนาว
ห่อห่อนะดังค่ะค่ะเขาผสมเกลือ
อานะ
ใหม่ใหม่ลวก
เอากระตา ธงเหาะนะ
มันก็ไปย่างเองเลยสองอ้าเลยนะ
บอก ป้าเท่าส่งคุณแม่คือมาเลิศแท้นะนะ พระอีเลิศมาเป็นส่วน
แม่
เขาสะออนบ๊อบเรานะ
แย่นี่นะต้องสัก
อาอุ่น
สงสารบ๊อบเขาเรานะสะออน
คือกันแหละอีแม่บอกเคยสักว่าจะพึ่งมึงอยู่นะบ้า
เด่นนะ ถึงหัว
ครัวก็สิวุ่นวายพี่น้องเอ้ย
แม่บ่บอกแม่ซักอีกสมือ
แม่ การซูเมอร์นะคนละสัก
เป็นยัง
โอ้ยบ้าบอย
เจ๊เจ๊จะถมออกนี่
เมื่อวานนี้ซ้อมบทด้วยวันนั้นนะ
แม่ลูกกี่ห้าแม่นี่
กับเจ้าซ้อมบทแล้ว
ใช้ผักกาดเด้
ว่า เขาว่าเขาว่ากับไอซีว่า แต่ผู้สาวงามกับอ้ายผสมเขาดอกคนน่ะยันเขาบ่ดีใจ
อยู่ทางหลุมก็มี
มาเลยเด้
เป็นน้องสาว
ทางหลุมก็มีเลยเมื่อกี้
เขาว่า น้องบางเทื่อบางทีน้องก็บ่ได้ดี สลับอ้ายดอกบางเทื่อก็
ไอ้บอก
พ่อพ่ออยู่ไหน
คนอื่นก็ดีกว่า
เอามาผิกลง
เขาก็เว้าลองลองใจเพิ่นเนาะ คันข่อยไปหาเงินกรุงเทพก็สิฝากให้เจ้าถือเด้อไอซี
ไปกระป๋องมาอีกแล้วนี่ป้องมาน้ำกระจับ
จะเป็นคนถือเงินเด้อเวลาข่อยอยากได้ก็สิขอเอาเฮา จะเป็นหัวหน้าครอบครัวเฮาว่าเด้วางแผนวางแผน
มันห่อนเลยเนี่ย มัน
ก็วางแผน
ปวด
แต่เฮามีแต่ให้ผัวถือเงินได้ ของตัวน้องก็ถือ เฮาบ่ได้ถือเอง
กิน
เวลาอยากได้ก็ขอเอา
อิ่มมาจากนี่ อิ่มมาจากนี่นะ
สามนาทีแล้วพ่อพ่อ
มาแล้วเด้อพี่น้องกำลังกินหมาเลยกำลังเอก นางเอก ช่อง
คันให้กับลูกชายเห็น
โอ้ย
ให้น้ำไผ่แม่ให้น้ำบ่าวแท้
นี่นี่นี่อีน้อย
ชาวบ้าน
ให้น้ำบ่าวแท้บ้าน
พักอันเนี้ยเขาพูดอย่างพี่นะลูกตานี่ยังไม่ได้ออกอยู่จากตายังแหม่นี่ก็
จะกินกับ เบียดดอก
หืม